สิงหาปีที่ผ่านมาช่วงฤดูลำไยก็ไปคุนหมิง
ครับ อ๋อ
10 กว่าตู้จอดอยู่คุนหมิงนะฮะ
ครับ
อ่า
ขายอยู่ตะกร้าละ100 หยวน
อ๋อ
เขาขาดทุนกันพวก
500
100 หยวน
พ่อค้า 500 บาทเองนะฮะ
500 บาท
อ่าน้อย
อ๋อกิโลละ
<laughs> เพราะว่าเขาเข้ามาตกเขียวกันเยอะปีที่ผ่านมาแล้วก็พอมันเส้นนี้มันสะดวกพวกพ่อค้าผลไม้คุนหมิงก็เลยมาทำเอง
อืม อ๋อ
บุกเข้ามาทำแล้วปรากฏว่าขาดทุนกัน เป็นแถว
อืม
เขาก็บอกว่าปีนี้เขาทำรับใช้เกษตรกรไทย
อ่า
พูดดีพูดดี
เออ
<laughs> แต่
ปากหวานปากหวานอาจารย์ไปหานั่นป่ะ ของศูนย์อุไรอ่ะ
กงสุลไปฮะไปฮะรอบนี้ก็เจอพวกกงสุล
ใช่ไหม เออ ศูนย์อุไรเขาจะ
ครับ
ให้อำนวยความสะดวกดี
ครับ ก็ไปเจอกลุ่มรู้สึกจะเป็นทีมมหาลัยอะไรไปอีกที่หนึ่งแต่นั่นเขาทำผลไม้ทำสินค้าเกษตรแปรรูป
อ๋อ
มออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ของพร้าวนี่ก็ เป็นหลังฤดูเนาะ
หลังอืม
ทางดูก็จะมีนอกฤดูบ้าง
ฤดูบ้าง
ก็มีเหมือนกัน
อืม
คือบางคนเนี่ยก็จะตีความ ถ้า มันแล้วแต่คนเรียกอะ
อืม
จริงๆหลังฤดูก็นอกฤดูก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าถ้าจะจำแนกให้มันละเอียดหน่อยก็เป็นก่อนฤดู
อืม ครับ
ในฤดูหลังฤดูนอกฤดูอะไรเงี้ยนะ บางคนก็เอาถ้ามันไม่ใช่ในฤดูก็เป็นนอกฤดูเลย
อ่า
อย่างเงี้ยนะ
อืม
แต่พร้าวเนี่ยเราเห็นแล้วเชียงดาวพร้าวเนี่ย
อ่า
ถ้าเรามีการจัดโซนนิ่งลักษณะเงี้ยนะ
ครับ
โอกาสที่ผลผลิตจะกระจุกตัวก็จะ น้อยอ่ะ
อืม
บางทีนอกฤดูถ้าต่างคนต่างทำ ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมบางทีก็ราคาตกก็มี อย่างเงี้ย แต่ทีนี้ที่ว่าหลังฤดูไม่ใช่อะไร คือคุณภาพมันก็ได้ด้วย
ครับ คือพร้าวเหมาะกับที่จะทำตรงนี้
บางที เหมาะผมว่าเหมาะ
โดยที่ไม่ต้องไป
ครับ
ใช้ความพยายามมากเพราะมัน
ใช่แล้วเขาก็ค้นพบด้วยตัวเขาเองไง
อืม
เราทำหลายปีต่อเนื่องแล้วได้ผลอะไรเงี้ยเขาก็
มาเรื่อง โครงการพัฒนาชุดเทคโนโลยีและการถ่ายทอด
ได้ผล
การผลิตลำไยนอกฤดูอะค่ะที่อาจารย์ ทำร่วมกับสพว
อ่า
ค่ะก็อยากจะสอบถามนะคะว่าหลังจากที่มีการส่งเสริมการผลิตลำไยนอกฤดูแล้วเนี่ยค่ะมีการนำงานวิจัยเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ไหนบ้าง
ครับ ก็มีพร้าว นะครับ สารพี นะจอมทองดอยเต่าฮอด นะสันทรายอย่างเงี้ย มีกี่ที่มี10อ่ะ
แล้ว อ๋อ
10ที่
แล้วหลังจากที่มีการส่งเสริมอะค่ะ
ครับ
ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มเติมมากกว่าเดิมไหมคะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการผลิตลำไยแบบดั้งเดิมแบบในฤดูอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ก็มีเคยมีเก็บข้อมูลแต่ว่าเก็บแค่ครั้งเดียวเอง
อืม
จากนั้นก็ไม่ได้ติดตามต่อ ก็โดยภาพรวม ประมาณ 80% ก็ ดีขึ้น
อ๋อ
กำไรอะไรเงี้ยแต่ก็ อีก20ก็ขาดทุนก็มี อย่างที่ว่านะ
อืม
80% ในพื้นที่
เพราะว่าอย่างที่ผมว่าปัจจัย มันขึ้นอยู่หลายปัจจัยไม่ใช่เรื่ององค์ความรู้
ครับ
อืม
สภาพแวดล้อมจังหวัดหรืออะไรเงี้ยการจัดการของเกษตรกรอะไรเงี้ยก็มี นะ
แล้ว ถ้าเกิดเทียบกันนะคะระหว่างความต้องการของตลาดอะค่ะ
ครับ ครับ
ระหว่างลำไยนอกฤดูกับในฤดูอะค่ะตลาดต้องการผลผลิตในช่วงไหนมากกว่ากัน
ครับ ตลาดต้องการผลผลิตช่วงไหนมากกว่ากันใช่ไหม คือถ้าพูดถึงปริมาณตอนนี้ก็ที่เราส่งออกมากที่สุดก็คือในฤดู แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าตลาดต้องการไหมนะ <laughs> คือมันออกมาแล้วเราก็ต้องขายถูกไหมอาจารย์นะ
แต่ที่เรา
แต่ว่านอกฤดูเนี่ย นอกฤดูที่เขาต้องการเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นช่วง ตรุษจีน จีนเยอะนะ เกษตรกรก็จะล่าสารประมาณเดือนมิถุนากรกฎา ช่วงที่เกษตรกรล่าสารเยอะที่สุดคือมิถุนากรกฎา ในบรรดาทุกเดือนนะ อันนี้เราอาจจะไปดูสถิติ ของนั่นนะฮะของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เราไปดู มันก็จะออกประมาณเดือน ธันวามกรากุมภาเนี่ย3 เดือนเนี้ยผลผลิตนอกฤดูจะเยอะที่สุดแต่ก็ประมาณ 4-5% ของผลผลิตทั้งหมดนะ
อ๋อ
ก็ไม่เยอะฮะ
ก็ไม่เยอะ
ก็ไม่เยอะมันน้อย
อืม
ว่าลำไยนอกฤดูบ้านเรามีไม่ถึง 20% เลย เชียงใหม่ลำพูนแล้วเนี่ย ยกเว้นจันทบุรีนี่ 100%
อืม
ตากจันตากเยอะ
อ๋อครับก็เยอะ
ตากเยอะ
พวกนั้นเชิงอุตสาหกรรมหมด
ครับ
อืม
มันอย่างว่าที่ว่ารายย่อยรายเนี่ยรายย่อยบ้านเราก็ทีก็ปล่อยถ้ามีเกิด เขาใส่แล้วก็ใส่อะไรเงี้ยมันก็เป็นลักษณะ
แล้วหลังจากที่อาจารย์ได้เข้าไปถ่ายทอดเทคโนโลยีอะค่ะอย่างเช่นเรื่องของคุณภาพหรือว่าสีหรือว่าการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ย มีผลต่อราคาหรือว่าผลผลิตของเกษตรกรในพื้นที่เนี่ย ว่าเพิ่มขึ้นหรือว่า มีคุณภาพ ของผลผลิตเนี่ยได้
คือตอนนั้นเราเก็บเราไม่ได้เก็บละเอียดอย่างเงี้ยเราเก็บแค่ เงิน รายได้ที่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
อา
แต่ว่าตรงรายละเอียดมันไม่ได้เก็บตรงนั้นนะ จริงนะมันมีงานย่อยที่จะศึกษาตรงนี้นะแต่การศึกษาพวกนี้อาจารย์ มันต้องใช้เวลาเยอะมากเลยอาจารย์ ก็ยังมีโครงการผมเนี่ยที่ยังต่อเติมเข้าไปอีกนะอาจารย์ปกตินี่จบตรงนี้ก็ทำงานวิจัยจบก็จบใช่ไหมแต่จะใช้ประโยชน์เอาไปใช้ยังไงเราก็ไปดูนะใช้แล้วได้ผลยังไงอันเนี้ยตรงใช้แล้วได้ผลยังไงเนี่ยผมว่าน้อยมากงานวิจัยแทบไม่มีเลย
หยุด อา อืม อืม
ที่จะทำลักษณะเนี้ย เพราะมันทำยากกัน
ค่ะ
แล้ว มัน คือผมว่ายากเนี่ยบางทีถ้าแหล่งทุนให้ความสำคัญนะ ให้ความสำคัญในการที่จะทำ
ไปใช้ต่อ
ไปใช้ต่อ
ค่ะ
นี่ผมยังมองนี่ว่า บางทีอาจจะขึ้นอยู่กับนโยบายของแหล่งทุนด้วยนะ
อืม
อาจารย์
อืม
นี่เผื่ออาจารย์ได้สื่อเข้าไปในนั้นนะเพราะบางทีอยากจะให้เกิดอะไรมันก็เกิดได้อยู่ที่ว่าคนที่จะเป็นคนกำหนดถูกไหมอาจารย์
อืม อืม
ถ้าอาจารย์เราทำให้มันสุดเลย เราได้ตรงนี้มาแล้วลองดูว่าใช้ประโยชน์เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ใช้แล้ว
ใช่ใช่
ได้ผลยังไงอาจารย์ก็ให้เขาตามเก็บ แต่นี่การตามเก็บมันต้องหลังจาก ทำงานทดลองแล้วอย่างเงี้ยอาจารย์เขาต้องมีงบอีกก้อนหนึ่ง ที่จะต้องไป
อ่า
ติดตามในลักษณะนี้ถ้าแหล่งทุน ไม่พร้อมที่จะติดตามก็อาจจะให้ใคร ช่วยติดตามด้วยก็ได้
อันเนี้ยก็จริงๆแหล่งทุนเขาก็ให้เราช่วยติดตามตรงส่วนนี้ด้วยค่ะ
อืม
ผมว่าอันนี้อาจารย์น่าสนใจฮะ
ว่า ว่าหลังจากที่ใช้แล้วอ่ะเขาดีขึ้นยังไงบ้างเนี่ยถ้ามีข้อมูลอ้างอิง
ครับ ครับ
อย่างที่อาจารย์
นี่อาจารย์ก็ลองไปเก็บอะอย่างเงี้ยอย่างทรงเตี้ยเป็นไงมั่งสะดวกไหมการจัดการแรงงานมันอะไรเงี้ยต้องมีคนไปถามหรือออกแบบ
ค่ะ ใช่
ใจต้องออกแบบไปต่อนะ
ไปสัมภาษณ์ตรงนั้น
อืม
อย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้ของเรามัน ไม่ไปต่อตรงนั้นเพราะว่าเรา ทำอย่างอื่นอีกอะ
แล้วอย่างที่อาจารย์พูดกับทางตะกี้ว่ามันดีขึ้น80%อันนี้อาจารย์มีเอกสารหรือว่ายังไง
นี่ฮะมีอาจารย์ไปดูที่ว่าเนี่ย อะไรลำไยต้นทุนต่ำอะไรนะผมรายงานไว้อยู่
อืม
อ๋อ
แต่ก็เป็นรายงานแบบคร่าวๆ
ค่ะ
และแม้กระทั่งไงนั่นเนี่ยฮะเราเก็บนะ เก็บข้อมูล เวลามาฟังบรรยายผมบอกว่าใส่คอเลตนะ ให้ใส่20 กรัมต่อตารางเมตรนะ อะไรเงี้ยนะของพื้นที่ทรงพุ่ม ก็ปรากฏว่าเราไปสำรวจดู100 คนเนี่ย90 กว่าสวน กี่เป็น 100% 30% เชื่อเรา ใส่เท่านี้
ที่เหลือใส่เพิ่ม
แล้วที่เหลือเนี่ยใส่เพิ่มเดี๋ยวเริ่มมี2ส่วนนะอาจารย์เราแบ่งเป็น2ส่วนคือถ้าเราบอกว่าใส่กิโลใส่กิโลครึ่งกิโล7 ขีดอันนี้มีอีกกลุ่มหนึ่ง
อ่า
และอีกกลุ่มนึงบอกว่าใส่กิโลเนี่ยเพิ่มเป็นมากกว่า2 เท่าอ่ะ อย่างนั้นก็มีแล้วผลที่เราไปสำรวจดูนะการออกดอกก็ไม่ต่างกันเลย
อ๋อใส่เพิ่มก็ไม่มี
อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของต้นทุนที่ สูญเปล่าของเกษตรกร อย่างเงี้ยผมก็มีเก็บมีอะไรบ้างนะอาจารย์ แต่ว่าเนี่ยถ้ามันมีใครที่ จะไปต่อเติมให้มันละเอียด ให้มันเอาไปเป็นแนวในการที่จะไป
อ่า
ทำอะไรเงี้ยถ้านักวิชาการว่าเท่านี้สมมติว่าผมบอก20 กรัมเขาใส่เท่าไหร่
อ่า
อย่างเงี้ยดูว่ามันเพิ่มขึ้น
อืมแล้วมันจะเกิดอะไร
กับเท่าเดิมจะเกิดยังไงอะไรเงี้ย คือบางทีเป็นเรื่องความเชื่อมั่นเรื่องของความกลัว
อืม
กลัวมันจะไม่ออก
อืมใส่เยอะไปก็ไม่ใช่จะเกิดอะไรดีขึ้น
อะไรเงี้ย หรือบางคนเนี่ย เขา มีความเชื่อ โดยเกษตรกรด้วยกันเองคุย เหมือนกับว่า เวลามันได้กิน1 กิโลปีหน้าก็ต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดอะไรเงี้ย
อ
ทางนั้นืที่ทรงพุ่มมันก็ใกล้เคียงของเดิม
ม
ผมก็พยายามคุยที่เราทดลองมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างที่เขาว่าเลย เหมือนกับเวลาอาจารย์ป่วยผมยกตัวอย่างนะ
อืม
อาจารย์ป่วยอาจารย์ไปหาหมอ หมอให้กินยาครั้งละ2 เม็ด เนี่ยนะ ถ้าอาจารย์หายแล้วอีกปีนึงอาจารย์ป่วยอาจารย์ไปหาหมอ หมอเคยให้4 เม็ดไหมหมอก็ให้2 เม็ด ทำเป็นแม่นี่พยายามอธิบายเปรียบเทียบให้
อ๋อ
เกษตรกรได้เห็นภาพ
ค่ะ
บางทีความเชื่อเขาจะเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนเชื่อว่า ลำไยจะตายตอนใส่คลอเรต ซึ่งผมก็ตอนนั้นผมทำเนาะผมก็ไม่บอกว่ามันดีไม่ดีนะ ผมบอกว่าตั้งแต่ทำมาจนถึงวันที่มาคุยกับเกษตรกรเนี่ย ต้นลำไยยังไม่เป็นไร แต่ว่าในอนาคต เรายังไม่ทราบก็บอกเงี้ยจริงไหมมันก็เป็นอย่างเงี้ย คือข่าวลือบ้านเราที่ข่าวลือกัน แต่ภาคเหนือนี่ดีนะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย หนักนะ พญานาคเนี่ยอย่างไร ผีอะไรเงี้ยจะมีเนี่ยคือผมว่าเรื่องความเชื่อนะ ไม่พวกนี้มันไม่ใช่เปลี่ยนแปลงง่ายๆนะเรื่องความเชื่อ มันเราต้องค่อยๆอธิบาย เหตุผล ถ้ามีคน100 คนค่อยๆเชื่อเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วอาจารย์นะ
อาจารย์คะแล้วถ้าเกิดจะถามในเรื่องของเชิงสังคมอะค่ะในพื้นที่อะค่ะ
ครับ
ที่อย่างในรายงานของอาจารย์จะมีการพูดถึงการสร้างเครือข่ายอะค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่าเครือข่าย เกษตรกรผู้ผลิตลำไยนอกฤดูเนี่ยจะเป็นกลุ่มองค์กรไหนบ้าง
ก็ตอนนี้ที่เข้มแข็งก็มีอยู่ไม่กี่กลุ่ม ที่สร้างไว้นะเนี่ยมีที่ว่าพร้าวนี่ก็กลุ่มหนึ่ง นะที่ ดอยเต่า ดอยเต่าอีกกลุ่มหนึ่ง นะ นอกนั้นก็จับตัวกันแบบ หลวมๆเหมือนกัน ตอนนี้เรากำลัง ทำวิจัยเหมือนกัน ปัจจัยที่มีผลต่อความสำเร็จของ ว่ากลุ่มตรงนี้บางทีปัจจัยมันหลายอย่างไม่ใช่เรื่องของไอ้นี่อย่างเดียว คือเป็นเรื่องของบางที ก็ได้ผู้นำไม่ดีบ้างบางทีลูกทีมไม่ดีบ้างบางทีมีผลประโยชน์เข้ามาก็ อย่างเงี้ยมันเดี๋ยวมันก็แตกกันไปเงี้ยคือเป็นคนไทยไปเงี้ย
แต่
พอรวมจะรวมไงดีก็พอมีผลประโยชน์เข้ามาก็ เริ่มไม่ไว้วางใจกันอย่างเงี้ย นี่ผมว่าเป็นเหตุผลเหมือนกัน มันนอกเหนือ จากที่เราคิด แล้วอันหนึ่งซึ่งเราทำแล้วไม่สำเร็จในวงการผมนะ คือเราไปคุยผู้ประกอบการทั้งที่คุยกันรู้เรื่องหมดนะ พอจะรับซื้อผลผลิตจริงๆเนี่ย เขายืดเวลาเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่รับนะ เขาว่าเดี๋ยวรออีก3 วันรออีก5 วันเนี่ยลำไยมันรอไม่ได้ไอ้นี่สร้างความเชื่อมั่นในเกษตรกรน้อย ผมลองออกแบบความพึงพอใจนะแต่ความจริงน่าเสียดายเราออกแบบเองนะจริงต้องให้คนอื่นมาออกแบบ ไปสำรวจเองนะ คือความพึงพอใจกับนักวิชาการอย่างพวกผมกับองค์ความรู้เนี่ยได้ระดับสูงสุดเลยนะ พ่อค้านี่ต่ำสุดธกส.ก็อยู่ในเกณฑ์ต่ำนะ ที่ดู ความจริงสิ่งที่เราคิดอ่ะคือผมคิดว่าหนึ่งแหล่งทุนเนี่ย คือแนวคิดผมนะแหล่งทุนเนี่ยให้ทุนสนับสนุน นักวิจัยก็มีหน้าที่ในการรวบรวมองค์ความรู้ ก็มีมช.แม่โจ้ราชมงคล ผมก็ดึงมา ทำร่วมกันหมดนะ
ค่ะ
แล้วก็ดูกระบวนการผลิตเป็นไงแล้วมีองค์ความรู้ตรงไหนจะไป ไปถ่ายทอดเขา นะแล้วก็มีกรมส่งเสริมกรมวิชาการที่จะมาช่วยอะไรเงี้ยนะจริงๆอยากให้ออกมาเป็นเชื่อมโยงลักษณะเงี้ยนะครับแล้ว
อืม
เครือข่าย
ก็ ผู้ส่งออกก็จะมีส่วนรับซื้อมาทำ MOU กัน อย่างดีเลยธกส.ก็
<laughs>
ผู้จัดการธกส.นะผอ.สกว.ใหญ่มา พ่อค้าผู้ส่งออกก็รายใหญ่ พอเอาเข้าจริงถ้าองค์ประกอบทุกอย่างไม่พอไม่ครบนะ งานเราก็เป๋หมดเลยเนี่ย
อืม
ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งเสียนี่มันไปหมดเลย
อืม
อย่างเงี้ยคือพวกส่งออกอย่างที่ว่า พอลำไยราคาไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกว่าไม่ซื้อแต่ว่ายังไม่เปิด แค่เขาบอกให้อาจารย์รอไปสัก15 วันอาจารย์รอไม่ได้แล้วผลผลิตทางการเกษตรมันรอไม่ได้
ค่ะ
เนี่ยบางทีมันเหลี่ยมของ เนี่ยเราก็ตามเขาไม่ได้เนี่ย
แล้วเท่าที่ผ่านมาเครือข่ายเนี้ยค่ะมีบทบาทในการต่อรองเรื่องของราคาผลผลิตในตลาดไหม
น้อยอาจารย์
น้อยนะคะ
น้อยมากเลย ยกเว้นมะม่วง มะม่วงนี่พอคุยนะ
มีกำลังเยอะหน่อย
มีกำลังเยอะหน่อย แล้วมันผมว่ามันกระจายมะม่วง แต่ลำไยนี่ น้อยยกเว้นเป็นบางครั้ง บางครั้งก็คือช่วงที่ลำไยนอกฤดูแล้วมีไม่เยอะ
ค่ะ
พ่อค้าต้องการของใช่ไหมอาจารย์ก็อาจจะขึ้นราคาต่อรองอะไรได้อะไรเงี้ยก็มีบางช่วงไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่ภาพรวมเนี่ยมันแทบจะ มันจะเกิดขึ้นเฉพาะที่เขาขาดของอ่ะช่วงที่ปริมาณผลผลิตไม่พอนะอันนี้คือเราสามารถต่อรองได้
เสียเปรียบ อืม
ไม่นั้นผมบอกว่าถ้าเราแบ่งเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่น สัก4 รุ่นอาจจะมีสักรุ่นหนึ่งที่เราพอจะ รองราคาได้ก็ลดความเสี่ยง
ที่อาจารย์ว่าเป็นรุ่นหมายถึงว่าให้มันออกไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกันครับ คนที่ทำรายใหญ่ที่ประสบความสำเร็จทำนี้หมดเลยจ้ะ
อืม
อืม
ไม่ทำรุ่นใดรุ่นหนึ่งไงอย่างทำรุ่นใดรุ่นหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสจะเจ๊งเยอะ
อืม
เพราะอย่างที่ว่าบางทีเรื่องตลาดไม่ดีตรงช่วงนั้น
ครับ
หรืออากาศแปรปรวนอย่างเนี้ยเย็นนี้เผลอๆฝนตกเนี่ย
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็มีผลกับลำไย
ทีนี้ผมไปฟังพ่อค้าจีนเขาก็พูดมาหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นลำไยภาคเหนือเนี่ยเขาให้ราคาต่ำกว่าลำไยเมืองจันทร์
ครับ ครับ ครับ
30%
ครับ
ครับถามว่าทำไมเพราะว่าส่วนหนึ่งก็มีหลายปัจจัยแต่อันหนึ่งที่เขาบอกก็คือมันไม่สวย
ครับ ครับ
มันไม่สวยมันมีลายคล้ายๆเป็นอะไรเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าตรงนี้เราแก้ได้ไหมฮะถ้าเป็นลำไยภาคเหนือ
ผม คือเราพยายามจะแก้นะ คืออย่างนี้อาจารย์ คือคุณภาพโดยรวมของจันทร์มันดี
ครับ
ใจพอติดดกเนี่ยเขาตัดแต่งช่อผล
อืม
เขาเริ่มตั้งแต่ตัดแต่งกิ่งเนี่ยทรงโปร่งหมดเลยนะอาจารย์เห็นทะลุหมดเลยเริ่มจากนี้เพราะฉะนั้นกิ่งที่แตกมาเป็นกิ่งสมบูรณ์หมดเลย คือเริ่มจากตรงนี้ พอต้นไหนติดดกเนี่ย เราไปสอบถามนะ100 คนเนี่ย88 คนตัด
อืม
ทำใหญ่ท่านติดดกท่านทำไง ติดตัด ออก ของภาคเหนือ100 คนมีอยู่5-6 คนที่ตัดออก
อืม อืม
อย่างเงี้ย
แต่ละ
คือเราปล่อยเลยตามเลยไงเราจะเสียดายนี่ก็ส่วนหนึ่งนะจ๊ะ และอีกอย่างนึงคือบางทีเขาจัดการดีอะ
ครับ
พ่นปุ๋ยพ่นยาอะไรดี
และที่มันเป็นมันไม่สวยที่ผิวมันนะคือถ้าตัดนี่คือใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ ใหญ่ใหญ่
แต่ถ้าที่มันไม่สวยนี่
ครับ
มันเป็นเพราะฝนหรือว่าอะไรหรือเปล่า
ผมว่านั่นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือที่จันทร์อาจจะดูแลดีอะ พ่นปุ๋ยพ่นยาอะไรเงี้ยเขาบอกว่า เขามีพื้นฐานกับทุเรียนมังคุดอะไรอยู่แล้วจัดการดีอะ
อ๋อ หมายถึงว่าการพ่นก็มีส่วนทำให้มันออกมาเนียนด้วย
น่า จะมีส่วนแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าอะไรนะ
ครับ
ถ้าใครรู้นี่รวยเลยนะอาจารย์เนี่ย
อ่า
ผมบอกนะคือทำให้สีผิวสวยนะ แค่ทำให้สีผิวสวยเนี่ยราคาต่างกัน5 บาทจ้ะ
โอ้
ลูกเท่ากัน แต่สีต่างกัน
อืม
ไอ้สีค้ำมาไปอินโดนีเซียสี
อืม
เหลืองเหลืองอมเขียวไปจีนอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไปคนละเรื่องเลยกัน
เออ แล้วมันมีไหมคะที่ว่าเห็นเขาเคยบอกว่ามันมีเปลือกแตก
เรามีอาจารย์
อันนั้นมันเกิดจากอะไร
แต่ก็เนี่ยปีนี้จะเกิดขึ้นเยอะ สาเหตุมี2 สาเหตุหลักนะอาจารย์ สาเหตุหลักๆเนอะคือ เรื่องของลำไยขาดน้ำแล้วติดดก คือหนึ่งลำไยติดดกสองขาดน้ำ นี่ผมก็มีบางต้นแตกน้ำไม่ถึง
อืม อ๋อ
คือลำไยเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันจะเจริญเฉพาะเปลือกกับเมล็ด เนื้อยังไม่สร้างเลย ทีนี้ถ้าช่วงนี้อาจารย์ขาดน้ำขาดธาตุอาหาร เปลือกก็พัฒนาไม่ดีนะอาจารย์ พอถึงอีกช่วงหนึ่งเนี่ยเนื้อเจริญเติบโต พอได้รับน้ำมากหรือได้รับฝนเนี่ยเนื้อแบบดันเปลือกแตก อันนี้กรณี
อ๋อ
เจริญไม่พร้อมกัน
ที่จะเกิดขึ้นเยอะ นะอีกกรณีก็คือมันมีแมลงไปแทะเปลือกมันแต่นี่เกิดขึ้นน้อยยังไม่เยอะ
ส่วนใหญ่จะขายน้ำ
ขาดน้ำปี52หรือ53เนี่ยอาจารย์ลำไยแตกเป็นประวัติการ
อ๋อ
ปีนี้ผมก็ทำนายนะว่าน่าจะแตกเยอะ
อืม
อืม
ความชื้นในอากาศ น้อยและปีนี้ลำไยติด ผลต่อช่อดก
อืม
อ๋อ
แต่น้ำไม่ถึงจริงแตก
อืม
อืมวิธีแก้ช่วงสงกรานต์ก็
มันต้องให้ยาวอาจารย์ให้ตั้งแต่เริ่ม
ต้อง ยาวเลย
อืมไม่ต้องไป
แรกเลย
<laughs> ห้าม
ไหน
ตอนนั้นพี่ประเทืองอ่ะมาหาผม
เที่ยว
จะมาขอให้ศูนย์รับรอง ว่าอะไรยาใบไม้พิบัติ แต่เขาก็ไม่ได้ให้นะ
อ๋อ
ลำไยผลแตกซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อ๋อ
ใครนะฮะอีก
ประเทือง
อ๋อ
เทืองคงรอดอ่ะ
เมื่อวาน <laughs> เมื่อวานไปเจอมา
เหรอ
เทืองคงรอด
อ๋อที่ลำพูน
อ่า อ๋อ
<laughs>
หัวหน้าม็อบ
อืม
หัวหน้าม็อบเออเออ
หัวหน้าเหรอ
เออ
เออ ค่ะ
อ๋อ
อาจารย์คะแล้วก็มีอีกโครงการหนึ่งอะค่ะที่อาจารย์เป็น
อ่ะ ครับ
advisor ค่ะแต่ว่าเป็นโครงการของนักศึกษาปโทที่มหิดล
ครับ
เรื่องของการประเมินผลการใช้งานวิจัยเพื่อผลิตลำไยนอกฤดูที่ส่งผลต่อความพึงพอใจของเกษตรกรที่พร้าวอะค่ะ ค่ะ อยากจะทราบว่าหลัง
เดี๋ยวชื่ออะไรเหรอนักศึกษาชื่ออะไรเหรอ
นักศึกษาหนูไม่แน่ใจรู้สึกว่า
นะ ทำไมผมไม่ค่อยคุ้นเลยนะเรื่องนี้
น่าจะหลายปีหรือเปล่า
น่าจะหลายปีแล้วมั้งคะ
ไม่ใช่ บางทีก็เป็นคนอื่นมีชื่อผมหรืออะไรเงี้ยบางทีก็มีอย่างงี้
อ๋อเป็นความพึงพอใจของเกษตรกรแล้วก็เกี่ยวกับผลกระทบด้านทรัพยากรธรรมชาติ เป็นกรณีศึกษาที่พร้าว
มันไม่ค่อยคุ้นเลยเรื่องนี้
ไม่ค่อยคุ้น
นะ
เออแต่อาจจะ
ถ้าจะนานแล้วเนาะ
ไม่นะเดี๋ยวผมก็ดูเรื่อง
ยังมีตัวอย่าง
แล้วเนื้อหาเป็นไงบ้างนะ
ตัวอย่าง เออยังมีตัวอย่างไหม
นะคะเดี๋ยวต้อง
อยู่ในรถ
อยู่ในหัว
ไปลองเอามาดูด้วยมาดู
เออเดี๋ยวมีในคอม
เดี๋ยวผมจะฟื้นความจำผม
แป๊บ
<laughs> แต่จานมีแบบวารสารเกี่ยวกับงานวิจัยของทางแม่โจ้นี่จะไปเอาได้ที่ไหน
อาจารย์ทำเรื่องมาหน่อยได้ไหม ที่ศูนย์ลำไยอ่ะ มันมีสื่ออะไรต่างๆก็มีนะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าอาจารย์ทำเรื่องมาสักหน่อยเพราะว่า
ได้เลย